สวัสดีครับ วันนี้คุณได้มาพบกับผมโอมอีกครั้งนะครับ คราวนี้ผมจะมาสอนโหลด Minecraft เวอร์ชัน0.14.0 ไม่มีบิลหรือไอ้นั่นนั่นเอง โดยเริ่มแรกเนี่ย คุณต้องโหลด 4399 หรือแอปของ G โหลดทาง Google นั่นเองฮะ 4share ก็ได้ แต่ Google นี่หาดาวน์โหลดยากฮะ 4share นี่แหละง่ายสุด พอคุณโหลดมาแล้วนะ รอมันหน่อยนะฮะ รอมันหน่อย
10
เนี่ยนะฮะ เนี่ย คุณต้องพิมพ์ว่า Minecraft นะฮะ Minecraft M I N E C R A F T นะฮะ นี่ฮะ คุณต้องเอาข้างบนสุดเลยที่มันเขียนไว้ว่า 18 MB นั่นเองฮะ ไปโหลดให้เสร็จ
กายแปด
แต่ว่าผมโหลดไปแล้ว งั้นผมต้องเป็นพูดเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยอะ มันจะเขียนไว้ตรงข้างหน้าไอ้นั่นนะฮะว่า 44.0 นะ แต่พอผมโหลดไปแล้วอ่ะ ผมโหลดไปแล้ว คุณถ้างั้นคุณก็กดดาวน์โหลดนะฮะ ที่มันเป็นปุ่มวงกลมอยู่ข้างบนนี้ แต่มันของผมเป็นรูปต่อวิดีโอนั่นเองนะฮะ แต่เพราะว่าผมโหลดแล้วมันก็เลยเป็นรูปไอ้นั่นนะฮะ <coughs> ถ้างั้นพอคุณโหลดเสร็จแล้วคุณก็กดติดตั้งซะเลย แต่ของเครื่องของผมเนี่ยมันจะโหลดหลายรอบอยู่นะฮะ แต่เครื่องคนอื่นโหลดแค่รอบเดียวอะฮะ อ่ะพอคุณโหลดเสร็จแล้วก็กดไปติดตั้งเข้าไปเล่นได้เลยนะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ก็สั้นๆอยู่หน่อยนะฮะ
ขี้คร้านฟังแล้วครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย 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 เอ้ย รอๆ โอเค สุ